หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับ NodeJs ไปแล้วเบื้องต้นนะครับ ว่าเป็นเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่ทำงานบนฝั่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับหรือเป็นฝั่งของ Backend ฝั่งของหลังบ้านนะครับ เราก็จะไปทำการทดลองนะครับ Downlaod NodeJs นะครับมาติดตั้งที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ โดยที่ผมสามารถที่จะทดสอบตัว NodeJs ได้ด้วยการ Downlaod NodeJs มาลงที่เครื่อง พี ซี นะครับหรือว่าเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเลือกเวอร์ชันที่ NodeJs นั้นเปิดให้เรา Downlaod ได้นะครับ สามารถที่จะเข้าไป Downlaod นะครับ NodeJs ได้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท nodejs ดอท org นะครับ เมื่อท่านเข้ามาแล้วนะครับ ตัว NodeJs ก็จะมีการ detect ว่าระบบของเราเป็น โอ เอส อะไรอยู่นะครับ ในที่นี้ผมใช้ Windows สิบ นะครับ ซี พี ยู เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะครับ ผมก็สามารถที่จะเลือกผมก็สามารถที่จะเลือก Downlaod NodeJs ได้ทันทีนะครับทำการคลิกนะครับเพื่อ Downlaod NodeJs นะครับ เราก็จะได้ NodeJs นะครับที่เป็น เอส ไอ สำหรับการติดตั้งลงที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ซึ่งเราก็จะมาทำการทดลองตัว NodeJs นะครับ การ Downlaod NodeJs ในครั้งนี้นะครับก็จะทำงานการทางฝั่งของ Client ก็คือผมจะใช้ตัว React นะครับก็เป็น React กับ NodeJs นะครับเพื่อที่จะ test นะครับในลักษณะของ Web Server นะครับ